ตอนที่ 555 มันเป็นการทดลองจริงๆ แต่ในสายตาของนางฟ้ามันเป็นความล้มเหลว เทวดาบางองค์กระซิบ ฉันไม่ได้คาดหวังว่าธรรมชาติปีศาจของชายคนนี้จะแข็งแกร่งขนาดนี้ ต้องใช้ความพยายามอย่างมากในการขจัดมันให้หมด ฉันขอแนะนำให้เราใช้พลังนั้น ทูตสวรรค์องค์หนึ่งขยิบตาให้ทูตสวรรค์องค์อื่น หลังจากได้รับคำสั่งแล้วเหล่าเทวดาที่อยู่รอบๆก็เริ่มสวดมนต์อย่างรวดเร็ว ชินเฟิงรู้สึกถึงฝูงแมลงวันบินวนรอบหูของเขา และเมื่อเขามองไปรอบๆเขาก็พบรูปแบบสีขาวสว่างบนท้องฟ้า นอกจากนี้ยังมีดาบศักดิ์สิทธิ์ส่องแสง2-3อันลอยอยู่ในขบวน แม้ว่าตัวเขาเองจะมาจากค่ายแสงเช่นกัน แต่เขารู้สึกว่าถ้าดาบตกลงมาที่เขา เขาอาจจะพิการได้แม้ว่าเขาจะไม่ตายก็ตาม ด้วยความสิ้นหวังเขายังเรียกพลังการต่อสู้ออกมาจากร่างกายของเขา โดยหวังว่าจะต้านทานเงาดาบของคู่ต่อสู้ด้วยวิธีนี้ แต่ในไม่ช้าเขาก็สังเกตเห็นว่าพลังปราณที่เขาเรียกมานั้นไม่มีพลังใดๆ พลังงานดาบที่เทวดาเหล่านั้นเรียกออกมาผลักโล่ของเขาออกไปในทันที และเจาะเข้าไปในร่างกายของเขาโดยตรง คินเฟงเพียงแค่เฝ้าดูอย่างช่วยไม่ได้เนื่องจากอุปกรณ์ในแถบอุปกรณ์ของเขาเริ่มแตกสลาย นี่ยังเล่นได้อีกเหรอไอ้พวกนี้มันก็แค่แมลง เจ้าหน้าที่บอกให้ทำลายฉันเหรอ คินเฟงเริ่มคลั่งไคล้มากยิ่งขึ้น แต่ด้วยความรีบร้อนเขาก็ตระหนักถึงพลังเช่นกัน เขามุ่งความสนใจไปที่หมัดของเขา และทันทีที่เขาชกเงาหมัดอันมืดมิดก็พุ่งออกมาจากหมัดของเขา บดขยี้พลังงานดาบทั้งหมดที่เทวดาเรียกมาในทันที แต่หลังจากที่คินเฟงปลดปล่อยพลังดังกล่าวออกมาเขาก็ยังคงหอบอย่างหนักต่อไป เห็นได้ชัดว่าการปลดปล่อยพลังเมื่อกี้นี้เป็นจุดสิ้นสุดของเขาอีกครั้ง เหล่าเทวดาที่อยู่ตรงหน้าต่างก็มองหน้ากันแล้วรีบจากไปอีกครั้ง พวกเขาเริ่มร่ายคาถาก่อตัวเป็นวงกลมเวทมนต์ต่อหน้าเขาและพวกเขา และพลังงานดาบทุกชนิดก็บินออกมาจากกวงเวท ทูตสวรรค์องค์หนึ่งยืนอยู่ท่ามกลางทูตสวรรค์จำนวนมากและรีบวิ่งไปหาฉินเฟิงโดยตรง คินเฟงทำได้เพียงต่อสู้ AFBJ ด้วยพลังทั้งหมดของเขา ฉันไม่รู้ว่าเราทะเลาะกันนานแค่ไหน ฉินเฟิงยังสังเกตเห็นว่าชุดเกราะบนร่างกายของเขาถูกฉีกขาดจนหมด และดาบในมือของเขาก็หักเช่นกัน ดังนั้นเขาจึงใช้ดาบอีกเล่มหนึ่ง แต่ดูเหมือนทูตสวรรค์ที่อยู่ห่างไกลจะไม่ได้รับบาดเจ็บแต่อย่างใด และเขาเริ่มสงสัยว่าอีกฝ่ายอยู่ยงคงกระพัน แต่เขามองไปที่คู่ต่อสู้อีกครั้ง และพบว่าพวกเขาสามารถเสียเลือดได้เช่นกัน แต่แม้ว่าเลือดที่สูญเสียไปจะมีขนาดใหญ่มาก แต่ก็ยังน้อยมากเมื่อเทียบกับเลือดทั้งหมด ทันใดนั้นจิตใจของคินเฟงก็เปลี่ยนไปและเขารู้สึกว่านี่อาจเป็นการทดลอง เขารู้สึกว่ารัฐบาลไม่ควรกระทำโดยเจตนาที่จะทำลายสมดุล มีความเป็นไปได้มากที่การพิจารณาคดีจะดำเนินการในลักษณะนี้ในขณะนั้น ถ้าคินเฟงเสร็จสิ้นการทดลองเขาน่าจะได้รับรางวัลมากที่สุด ยิ่งเขาคิดถึงเรื่องนี้มากเท่าไหร่ก็ยิ่งมีแนวโน้มมากขึ้นเท่านั้น ท้ายที่สุดแล้วทูตสวรรค์เหล่านี้ก็ปรากฏตัวที่นี่โดยไม่มีเหตุผล และยังบอกว่าพวกเขาต้องการทำลายตัวเองด้วยซ้ำ โดยธรรมชาติแล้วเทวดาคนอื่นๆไม่รู้ว่าคินเฟงกำลังคิดอะไรอยู่แต่เป้าหมายของพวกเขาคือรีบต่อสู้ ร่างกายของคินเฟงปะทุขึ้นด้วยความแข็งแกร่งที่แข็งแกร่ง และดาบยาวในมือของเขาเหวี่ยงทันทีที่เขาเรียกสายฟ้าออกมา สายฟ้าของพระองค์ฟาดลงมาที่ทูตสวรรค์องค์หนึ่ง ชินเฟิงรีบวิ่งไปที่ด้านข้างของนางฟ้า ดาบในมือของเขาฟาดไปที่หลังของนางฟ้า หนึ่งในนั้นเริ่มใช้โล่ป้องกันอย่างสิ้นหวังเพราะเขาไม่สามารถรับความแข็งแกร่งอันมหาศาลของคินเฟงได้ แต่ในไม่ช้าเกราะป้องกันของเขาก็ไม่เพียงพอ เพราะฉินเฟิงเชี่ยวชาญความสามารถในการดูดซับความแข็งแกร่งของคู่ต่อสู้ในระหว่างการต่อสู้ ติ้งยินดีด้วยความสามารถในการดูดซับของคุณถึงระดับสูงสุดแล้ว และคุณไม่สามารถอัปเกรดต่อไปได้ ประสบการณ์การดูดซับเต็มแล้วและคุณไม่สามารถดูดซับต่อไปได้ ฉินเฟิงมองไปที่คนเหล่านั้นที่อยู่ตรงหน้าเขาอีกครั้ง ยิ้มเยาะและพูดว่า ตอนนี้ฉันจะคืนความเสียหายทั้งหมดที่คุณทำกับฉันตอนนี้ ขณะที่เขาพูดเขาก็เริ่มจับมือกันด้วย ฉันเห็นดาบยาวในมือของเขาหยิบขึ้นมา และทันใดนั้นพลังงานดาบก็พุ่งขึ้นไปบนท้องฟ้า ทูตสวรรค์ถูกไม่ทันระวังและถูกพลังงานดาบกลืนกินโดยตรง และชีวิตของเขาก็ถึงจุดต่ำสุดในทันที เมื่อเห็นว่าคินเฟงมีพลังเช่นนั้น เทวดาคนอื่นๆก็เริ่มเตรียมเข้าสู่สถานะที่สองเช่นกัน แต่โดยธรรมชาติแล้วคินเฟงจะไม่ปล่อยพวกเขาไปตามที่พวกเขาต้องการ เมื่อเห็นพวกเขาเริ่มท่องสูตรเขาก็โยนดาบยาวไว้ในมือทันที ทันทีที่ดาบยาวบินออกไปมันก็กลายเป็นเงาดาบนับพันแทงทะลุร่างกายของพวกเขา คนเหล่านั้นส่งเสียงร้องคร่ำครวญและล้มลงในที่สุด ชินเฟิงเพียงแค่จ้องมองที่ด้านหน้าอย่างว่างเปล่า และเมื่อเขาก้าวไปข้างหน้าชุดเกราะการต่อสู้บนร่างกายของเขาก็หักจนหมด โชคดีที่ยังมีชุดเกราะต่อสู้พื้นฐานอยู่2-3ชุดในชุดเกราะของเขาที่สามารถใช้ได้ ติ้งขอแสดงความยินดีกับผู้เล่นที่ทำการทดลองซ่อนเร้นระดับ SSS สำเร็จการทดลองสภาพจิตใจรางวัลภารกิจ 30 ล้านคะแนนประสบการณ์หีบสมบัติอุปกรณ์ระดับตำนานดอกจัน10 ทุกอาชีพ พิมพ์เขียวการันตีเหล็กระดับ SS ดอกจัน6การซ่อมแซมอุปกรณ์การ์ดดอกจัน200 กล่องฮีโร่เสริม SSS ดอกจัน1ในระดับหนึ่งรางวัลที่เขามอบให้นั้นค่อนข้างมาก ยิ่งไปกว่านั้นกล่องอุปกรณ์ที่ออกมานั้นเพิ่งถูกสร้างขึ้นมาสำหรับอุปกรณ์ที่ถูกทำลายไปก่อนหน้านี้ของเขา ชินเฟิงยังใช้การซ่อมแซมอุปกรณ์อย่างรวดเร็วเพื่อซ่อมแซมอุปกรณ์บางอย่างที่ยังไม่เสียหายทั้งหมด ฉันทำอุปกรณ์ระดับยอดหายไป10ชิ้นและแลกเป็นอุปกรณ์ระดับตำนาน10ชิ้นซึ่งถือเป็นผลกำไร ชินเฟิงยิ้มเบาๆ ส่ายหัว บทที่ 556 ผู้ช่วยที่ถูกอัญเชิญ ทันใดนั้นเขาก็สังเกตเห็นกล่องที่สามารถเรียกตัวละครเสริมระดับ SS ได้ หลังจากลังเลเล็กน้อยเขาก็คลิกที่กล่องโดยตรง ติงคุณได้เปิดกล่องตัวละครเสริมระดับ SSS และได้รับตัวละครรักสิ้นดอกจันหนึ่ง เกิดอะไรขึ้นกับตัวแทนอันดับหนึ่งในที่สุด เรียกได้ว่าสามารถกลับมารับบทเดิมได้อีกหรือเปล่า ชินเฟิงบ่นเล็กน้อยในใจและในขณะเดียวกันก็มองไปข้างหน้า เขาสังเกตเห็นกลุ่มแสงปรากฏขึ้นตรงหน้าเขา ภายใต้การจ้องมองอย่างตกตะลึงของเขา กลุ่มแสงค่อยๆกระจายออกไปและมีสาวสวยยืนอยู่ตรงนั้น เธอสวมชุดเกราะต่อสู้ที่มีความสามารถ ผมยาวสลวยของเธอพาดบ่าและขาเรียวยาวของเธออดไม่ได้ที่จะดึงดูดความสนใจ แน่นอนรักซิ่นยังสังเกตเห็นว่าคินเฟงกำลังจ้องมองเธอเธออดไม่ได้ที่จะหน้าแดงด้วยความโกรธเล็กน้อยในดวงตาของเธอ และพูดกับเขาว่าคุณกำลังดูอะไรอยู่ ท่านอาจารย์ ชินเฟิงหน้าแดงไอและพูดว่าคุณควรจะเป็นรัวซินแล้วคุณทำอาชีพอะไรล่ะอย่าบอกนะว่าคุณเป็นพี่เลี้ยงเด็ก ไม่หรอกอาชีพของฉันคือบ้าระห่ำรูโอซินกล่าวมีผมสีแดงอีกอันอยู่ข้างหลังเธอ ชินเฟิงดูเครื่องแต่งกายของเธอแล้วพบว่ามันเป็นเรื่องจริง จากนั้นเขาก็มองดูอาวุธในมือของเธอ หลังจากคิดอยู่ครู่หนึ่งเขาก็หยิบดาบขนาดใหญ่ออกมาจากกระเป๋าเป้สะพายหลังแล้วโยนมันให้เขา รูโอซินไม่ได้หลบเลี่ยงมันและหลังจากรับดาบใหญ่แล้วเธอก็โบกมือเล็กน้อยและกล่าวขอบคุณคินเฟงเมื่อเธอคิดว่ามันเป็นสิ่งที่เธอสามารถใช้ได้ ชินเฟิงเพียงแสดงรอยยิ้มอย่างพึงพอใจ แต่ไม่นานก็จำสิ่งอื่นได้และพูดกับรัวซิน ถ้าอย่างนั้นเราไปกันเถอะ เขากำลังจะออกไปแต่เขามองย้อนกลับไปที่เหมืองทองคำที่อยู่ตรงหน้าเขา หลังจากคิดอยู่พักหนึ่งเขาก็ทำได้เพียงนำสิ่งของทั้งหมดที่อยู่ในเหมืองทองคำใส่กระเป๋าเป้สะพายหลังของเขาเท่านั้น รูโอซินรู้สึกงุนงงเมื่อเห็นการกระทำของคินเฟงแต่เธอยังคงรออย่างเชื่อฟัง ไม่นานทั้งสองก็เริ่มกลับมาเหมือนเดิม แต่ระหว่างทางฉันเจอสัตว์ประหลาดมากมาย รักซิ่งยืนกรานว่าเขาจะไปต่อสู้กับคนพวกนั้นทุกครั้ง แต่คินเฟงปฏิเสธและยังบอกด้วยว่าระดับรักซิ่งในปัจจุบันจะต้องต่ำมากแม้ว่าเขาต้องการฝึกฝนเขาก็ควรไปยังสถานที่ที่เหมาะสมสำหรับเขาในการฝึก เธอไม่พอใจอย่างมากกับคำพูดของคินเฟงและก้าวไปข้างหน้า2-3 ก้าว เมื่อเห็นผู้หญิงคนหนึ่งเดินมาหาเขา สัตว์ประหลาดก็แยกเขี้ยวของมันออก แต่เห็นว่ามีดาบขนาดใหญ่ส่องแสงสีทองอยู่ในมือของคู่ต่อสู้ และรู้ว่าอุปกรณ์ของคู่ต่อสู้มีขนาดเล็กมาก เขาจึงลังเล รูโอซินไม่ได้ใส่ใจกับความรู้สึกของสัตว์ประหลาด แต่เดินเข้าไปอย่างรวดเร็ว เมื่อเธอไปถึงด้านหน้าของสัตว์ประหลาด เธอไม่รอให้คินเฟงพูดและฟันโดยตรงที่ด้านหลังของสัตว์ประหลาดด้วยดาบ แต่มันสร้างมูลค่าที่อ่อนแอมาก ชินเฟิงซึ่งอยู่ในระยะไกลตบหน้าผากของเขาเมื่อเห็นฉากนี้ รูโอซินไม่ได้คืนดีโดยธรรมชาติโดยรู้สึกว่าเธอจะถูกประเมินโดยคินเฟงต่ำไป ดังนั้นเธอจึงเหวี่ยงดาบอีก2-3เล่ม สัตว์ประหลาดที่อยู่ตรงหน้าเขารู้สึกว่าความแข็งแกร่งของรูโอซินไม่ได้มากไปกว่านี้ ดังนั้นเขาจึงไม่ต้องกังวลเลย ดังนั้นเขาจึงยืนอยู่ที่นั่นและปล่อยให้เธอฟันเขาด้วยดาบของเขา ตอนแรกเธอยังคงยิ้มอยู่แต่ไม่นานเขาก็ไม่สามารถหัวเราะได้อีกต่อไป เพราะจู่ๆรักซิ่งก็ตัดเลือดของเขาออกเศษ4/5ในทันที รูโอซินรู้สึกประหลาดใจมากกับความรู้สึกถึงพลังที่ฉับพลันนี้ แต่ฉินเฟิงรู้ว่าเกิดอะไรขึ้นเพราะลักษณะของดาบเล่มนี้คือจะสร้างความเสียหายเป็นตัวเลขเศษ4/5ให้กับเป้าหมายเมื่อโจมตีเป็นเวลา 20 วินาที นั่นเป็นเหตุผลที่เขามอบดาบนี้ให้กับรูโอซินเป็นพิเศษเพื่อใช้แอลมันสามารถช่วยเขากำจัดตัวละครบางตัวที่อาจเป็นเรื่องยากสำหรับเขาในระยะเวลาอันสั้น 0 ขอดอกไม้ ในเวลานี้สัตว์ประหลาดก็รู้สึกสับสนเล็กน้อย และอ้าปากของมันให้กว้างและรีบวิ่งเข้าไป แต่ในช่วงเวลาวิกฤตคินเฟงได้ปรากฏตัวขึ้นข้างๆรูโอซิงซินแล้วดวงตาของเขายิ้มขึ้นมาและเมื่อเขายกดาบขึ้นเขาก็แทงทะลุหัวของสัตว์ประหลาดโดยตรง สัตว์ประหลาดกำลังจะดุแม่ในใจแต่กลับไม่ออกมา ในเวลานี้เขาล้มลงกับพื้นกลายเป็นกองคะแนนประสบการณ์และลอยเข้าไปในร่างของคินเฟง อย่างไรก็ตามคินเฟงยังแบ่งคะแนนประสบการณ์ออกเป็นรักสิ้น หากมีแสงสีทองในหัวใจแสดงว่าเป็นการอัปเกรด ดูเหมือนนะว่าความแข็งแกร่งของฉันจะอ่อนแอนิดหน่อย บางทีอาจจะไม่เหมาะกับดาบเล่มนี้ รูโอซินมองไปที่ดาบในมือของเธอแล้วถอนหายใจ ในทางตรงกันข้ามคินเฟงยิ้มและกล่าวว่า อุปกรณ์มีไว้เพื่อให้ผู้คนใช้ ใครๆก็สามารถใช้ได้เนื่องจากมีไว้สำหรับคุณคุณสามารถรับมันได้และการอัปเกรดได้ไม่ยาก หลังจากนั้นเขายังบอกรักซินว่าอย่าเคลื่อนไหวและเขาจะแบ่งปันประสบการณ์บางส่วนของเขากับเธอเมื่อเขาต่อสู้ แต่รูโอซินขมวดคิ้วเล็กน้อยราวกับว่าเธอกำลังคิดถึงเรื่องที่จริงจังกว่านี้ คินเฟงจับรูโอซินและเดินต่อไปอีกไกล ทันใดนั้นเขาก็ได้ยินเสียงคำรามของสัตว์ป่าที่อยู่ตรงหน้าเขา และรีบดึงตัวเองมาดูแลพบว่ามีสัตว์ประหลาดต่อสู้กับหมาป่าอยู่ตรงหน้าเขาจริงๆ เขาคิดว่านี่เป็นสิ่งที่ดีเมื่อสัตว์ประหลาดเหล่านี้เหนื่อยจากการต่อสู้ เขาก็สามารถใช้ประโยชน์จากชาวประมงได้ รักซินที่อยู่ข้างๆเขาเห็นสัตว์ประหลาดสองตัวต่อสู้กันอย่างหนัก และอยากจะรีบเร่งเข้าไปช่วยพวกมัน แต่ฉินเฟิงยังคงรั้งเธอไว้และพูดอย่างไร้คำพูดเล็กน้อย ถ้าคุณเร่งรีบตอนนี้มันจะไม่ใช่พวกเขาสองคนที่ตีคุณ แต่เป็นสองคนที่ตีคุณ อาจจะไม่ฉันคิดว่าสัตว์ประหลาดตัวหนึ่งค่อนข้างน่ารักรูโอซินคิดรอบคอบตอบคนงาน บทที่ 557 ยังคงชนะ น่ารัก ฉินเฟิงมองย้อนกลับไปที่สัตว์ประหลาดในระยะไกลอย่างสงสัย และไม่คิดว่าผู้ชายคนนั้นน่ารัก ในขณะนี้รูโอซินรีบวิ่งไปอย่างกระทันหันและภายใต้การจ้องมองอย่างตกตะลึงของคินเฟงดาบก็ตกไปที่สัตว์ประหลาดตัวหนึ่ง ในหมู่พวกเขาสัตว์ประหลาดเหล่านั้นเพิ่งคุยกันด้วยกัน และพวกเขาก็ถูกกระตุ้นทันทีด้วยการตบอย่างกระทันหัน และเมื่อพวกเขาหันหน้าไปดูที่รูโอซินพวกเขาก็เกลียดคินเฟงไปเลย หลังจากนั้นสัตว์ประหลาดเหล่านั้นก็รีบเร่งไปยังบริเวณใกล้เคียงของคินเฟงในทันที เมื่อเห็นพวกเขาเช่นนี้คินเฟงก็ตื่นตระหนกอยู่ครู่หนึ่งและทำได้เพียงถอยออกไป เมื่อสัตว์ประหลาดหลายตัวบินไปทางด้านข้างของคินเฟงพวกมันก็โบกมือทันที 867 ชินเฟิงยกดาบในมือขึ้นทันทีเมื่อเขาเห็นสิ่งนี้ มีแสงดาบแอลวบหนึ่งต่อหน้าต่อตาของเขา จากนั้นสัตว์ประหลาดหลายตัวก็ล้มลงกับพื้น หลังจากที่สัตว์ประหลาดตายอุปกรณ์บางอย่างก็ถูกเปิดเผยแต่คินเฟงก็ไม่รีบร้อนที่จะหยิบมันขึ้นมา ดาบยาวของเขาส่งพลังดาบออกมาอีกครั้ง ตัดใบสัตว์ประหลาดหลายใบที่แตกเป็นชิ้นๆ มีสัญญาณอันตรายอยู่ในอากาศ ชินเฟิงยังรักษาร่างกายของเขาให้มั่นคงทันเวลา และเมื่อเขามองอีกครั้งเขาก็พบเงาแปลกๆอยู่ตรงหน้าเขา เงานั้นยืนอยู่ตรงหน้าคินเฟงโดยถือไม้เท้าขนาดใหญ่ไว้ในมือของเขา เมื่อเห็นสถานการณ์นี้รูโอซินก็ปรากฏตัวขึ้นใกล้กับคินเฟงทันทีและเหวี่ยงดาบของเขาเพื่อสกัดกั้น แต่ไม้เท้าของสัตว์ประหลาดเพิ่งเช็ดผิวหนังของรักซินเบาๆและคราบเลือดก็ปรากฏบนร่างของตัวหลังทันที หลังจากนั้นทันทีกองกำลังที่ไม่รู้จักก็ผลักรูโอซินลงไปที่พื้น ในเวลานี้รูโอซินเหลือพลังชีวิตเพียงไม่กี่แต้มเท่านั้น เมื่อเห็นสถานการณ์นี้คินเฟงก็รีบโยนขวดยาไปที่มือของรูโอซิน รูโอซินหยิบขวดยาขึ้นมาดื่มหมดในอึกเดียวและปริมาณเลือดของเธอก็เต็มทันที แต่นี่ไม่ได้หมายความว่าเธอปลอดภัย ก่อนหน้านี้ผีต้องการโจมตีคินเฟงแต่ตอนนี้เมื่อเห็นว่ารูโอซินยั่วยุเขาเขาก็คว้าไม้เท้าแล้วรีบวิ่งไป คินเฟงปรากฏตัวใกล้รูโอซินอีกครั้ง รูโอซินก็ตกใจมากกับการปรากฏตัวของคินเฟงแต่เธอก็ไม่ได้กังวลเช่นกัน เขาเพียงแค่เหวี่ยงไม้ในมือแล้วทุบมันบนหัวของรูโอซินในทันที รูโอซินก็โดนโจมตีเช่นกันและถอยกลับไปทันที คินเฟงเหลือบมองเขาและหลังจากคิดสักครู่เขาก็ปล่อยพลังงานดาบออกมาอีกครั้ง ดาบที่สีขาวสว่างหลายอันปรากฏขึ้นข้างเขา หลังจากนั้นปราณดาบเหล่านั้นก็ตกลงไปที่ผีในทันที ผีส่งเสียงคำรามอย่างเจ็บปวดและเมื่อมันเหวี่ยงมือใหญ่ออกไป มันก็เตะฝุ่นบนพื้นด้วย อย่างไรก็ตามคินเฟงได้ย้ายออกไปแล้วโดยทิ้งปีศาจไว้ที่ตำแหน่งเมื่อสักครู่นี้ มันเป็นการต่อสู้ที่ดุเดือดอีกครั้ง ผีที่อยู่ตรงหน้าเขาไม่สามารถทนต่อผลกระทบของคินเฟงได้และหลังจากที่เขาต่อยหลายครั้ง เขาก็ถอยออกไป นอกจากนี้ยังมีนัยยะเยาะเย้ยในดวงตาของคินเฟงเขารีบคว้าแขนของเขาและด้วยแรงอีกครั้งแขนครึ่งหนึ่งของเขาก็หักโดยตรง ชายคนนั้นก็คร่ำครวญด้วยความเจ็บปวดเช่นกัน ชินเฟิงเพิ่งเดินเข้าไปใกล้เขาแล้วยกกำปั้นขึ้นอีกครั้ง หมัดไม่กี่หมัดล้มลงและชายคนนั้นก็ล้มลงกับพื้นทันที เมื่อเห็นสถานการณ์นี้รูโอซินรู้สึกว่ามันเป็นโอกาสที่ดีสำหรับการลอบโจมตี และเมื่อเธอรีบเข้าไปดาบใหญ่ในมือของเธอก็กระแทกเข้าที่ร่างของชายคนนั้น ตอนนี้เขาไม่มีโอกาสแม้แต่จะหายใจเฮือกสุดท้าย คินเฟงมองย้อนกลับไปที่รูโอซินกำลังจะพูด รูโอซินดูกังวลมากขึ้นกว่าเดิมและพูดกับคินเฟง ผู้ชายคนนี้ดูเหมือนเขายังไม่ตาย หลังจากที่ฉินเฟิงได้ยินสิ่งที่เขาพูด เขาก็หันหน้าไปดูเพียงเพื่อดูว่าชายคนนั้นไม่ได้ตายจริงๆ เขาพยายามดิ้นรนที่จะลุกขึ้นจากพื้นดิน เทฝุ่นบนร่างกายของเขาแม้ว่าดวงตาของเขาจะบวมอยู่แล้ว แต่ในขณะนี้เขาได้สแกนด้านหน้าด้วยดวงตาที่เฉียบคมยิ่งขึ้น พวกคุณทุกคนต้องชดใช้ เขาชกตัวเองที่หลังขณะที่เขาพูด อีกสองคนก็สูญเสียเช่นกันเมื่อเห็นฉากนี้ ผู้ชายคนนี้กำลังพยายามทำอะไร เพื่อปรับปรุงพลังการต่อสู้ของเขาด้วยการเอาชนะตัวเองเหรอ เมื่อคิดแบบนี้เขาก็ตัดสินใจที่จะก้าวแรกโดยคิดว่าไม่ว่าผู้ชายคนนี้อยากจะทำอะไรก็ต้องเป็นอันตรายต่อเขา ฉินเฟิงปรากฏตัวข้างๆเขาทันทีจากนั้นยกกำปั้นขึ้น หมัดกระทบเขาที่ด้านหลัง สัตว์ประหลาดที่อยู่ตรงหน้าเขาส่งเสียงคำรามออกมา จากนั้นจึงเรียกดาบยาวสีขาวสว่างออกมาจากร่างของมัน ตอนนี้คินเฟงเข้าใจแล้วว่าอีกฝ่ายกำลังจะทำอะไร สัตว์ประหลาดที่อยู่ตรงหน้าเขามองไปที่คินเฟงพร้อมกับเยาะเย้ยบนใบหน้าของเขา และพูดว่าทำได้ดีมาก หลังจากพูดแล้วดาบยาวในมือของเขาก็ถูกเปรียบเทียบต่อหน้าเขาอีกครั้ง พลังงานดาบหนาแน่นบินออกไปทันที เงาดาบที่บ้าคลั่งก็ตกลงไปข้างๆคินเฟงในระยะไกล อย่างไรก็ตามคินเฟงยืนนิ่งอยู่ในจุดนั้นและเห็นเงาดาบ2-3อันพุ่งไปในระยะไกล 3.6 ซ่อนตัวอยู่ในที่อื่นโดยไม่มีความตื่นตระหนก หลังจากการต่อสู้ที่วุ่นวายมากขึ้นสิ้นสุดลง สัตว์ประหลาดตรงหน้าเขาล้มลงกับพื้นจริงๆ ชินเฟิงเดินไปหาเขาเพื่อสร้างดาบของเขา และร่างของฝ่ายหลังก็ระเบิดทันทีพร้อมปล่อยอุปกรณ์บางอย่างออกมา นอกจากนี้เขายังใช้ประโยชน์จากโอกาสที่จะนำอุปกรณ์เหล่านี้มาไว้ในฝ่ามือของเขาและส่งมอบให้กับรูโอซิน รูโอซินหยิบอุปกรณ์ด้วยความงุนงงมองดูอีกครั้งและพบว่าเป็นสิ่งที่เธอสามารถสวมใส่ได้ ดังนั้นเธอจึงสวมมันด้วย หลังจากนั้นคินเฟงก็อยากจะออกจากที่นี่เช่นกัน เขามองกลับไปที่รูซินอีกครั้งและพูดว่าครั้งต่อไปอย่าทำอะไรโดยไม่ได้รับคำสั่งจากฉัน ปรัชนี บทที่ 558 คุณยังเป็นแบบนี้ได้ไหม รูโอพยักหน้าอย่างเข้าใจแต่ยังคงติดตามคินเฟงอย่างรวดเร็ว เมื่อคินเฟงเป็นผู้นำข้างหน้าเขาไม่ได้มองไปรอบๆและทันใดนั้นก็สังเกตเห็นพลังงานดาบวูบวาบในระยะไกล ขณะที่หลบไปด้านข้าง เขาไม่ลืมที่จะเรียกโล่ออกมาจากร่างกายของเขา แน่นอนว่าเขายังอัญเชิญโล่มาให้โรซินด้วย หลังจากนั้นผู้ชายที่แอบย่องเข้ามาก็ปรากฏตัวขึ้นที่นั่น เขาสวมชุดเกราะเหล็กและถือมีดยาวสีดำขนาดใหญ่ไว้ในมือ แค่ยืนอยู่ตรงนั้นก็สัมผัสได้ถึงบรรยากาศอันหนาวเย็น ชินเฟิงจ้องมองมันอยู่ครู่หนึ่ง จากนั้นเหยียบลงบนพื้นแล้วรีบวิ่งไป แต่ใครจะรู้ว่าผู้ชายคนนั้นเร็วกว่า ก่อนที่คินเฟงจะเข้ามาใกล้เขาก็หายตัวไปอย่างไร้ร่องรอยแล้ว แต่คินเฟงรู้สึกหดหู่มากยิ่งขึ้นถอนหายใจและโบกมืออีกครั้งโดยปล่อยให้รูโอซินติดตามเขา ร่างของทั้งสองเริ่มกระสวยไปมาในป่า ทันใดนั้นคลื่นอากาศขนาดใหญ่ก็ปรากฏขึ้นข้างหน้า พวกเขาทั้งสองเคลื่อนตัวออกไปอย่างรวดเร็ว และมีเงาสีดำปรากฏขึ้นในสถานที่ที่พวกเขายึดครองอยู่ในขณะนี้ แต่เงาสีดำก็หายวับไปเช่นกัน ทำให้คินเฟงตามทันได้ยาก ในที่สุดคินเฟงเดินตามเงาไปยังพื้นที่เปิดโล่ง สัตว์ประหลาดหลายตัวรวมตัวกันปรากฏตัวต่อหน้าเขา ดูเหมือนว่าสัตว์ประหลาดเหล่านั้นจะสังเกตเห็นการมาถึงของคินเฟงจึงหันหน้าและมองเขาด้วยสายตาแปลกๆ สัตว์ประหลาดตัวหนึ่งส่งเสียงคำรามด้วยความโกรธ แล้วรีบวิ่งไปโบกกรงเล็บของมันโดยตรง แต่คินเฟงก็ไม่ตื่นตระหนกเช่นกันเมื่อเขาก้าวลงบนพื้นร่างกายของเขาก็ใช้ประโยชน์จากกระแสลมโดยรอบที่พุ่งเข้ามาหาเขา และหลบไปที่อื่นโดยตรง สัตว์ประหลาดรีบวิ่งไปหาอะไรแต่กลับสร้างหลุมขนาดใหญ่บนพื้น เดิมทีคินเฟงต้องการฆ่าเขาโดยตรงแต่เมื่อเห็นว่าผู้ชายคนนี้เป็นกลาง เขาจึงเดาว่าเขาอาจจะมอบหมายงานบางอย่างให้เขา ดังนั้นคินเฟงก็หยุดโจมตีเช่นกัน สัตว์ประหลาดในระยะไกลยังคงโจมตีต่อไป แต่คินเฟงหลบพวกมันได้อย่างไวมาก ในเวลานี้พลังชีวิตของรูโอซินเหลือเพียงไม่กี่แต้มแม้ว่าความเร็วการโจมตีของสัตว์ประหลาดที่อยู่ตรงหน้าเขาจะช้ามาก อย่างไรก็ตามเนื่องจากรูซินสวมชุดเกราะหนัก ความไวของเธอจึงไม่สูงมากและเธอก็ถูกโจมตีด้วยก้อนหิน2-3ก้อนในคราวเดียว ชินเฟิงทำท่าทางหยุดชั่วคราวด้วยมือของเขา แล้วพูดว่าทำไมคุณถึงโจมตีพวกเรา ขณะที่เขาถามสัตว์ประหลาดรอบตัวเขาก็หยุดอยู่ครู่หนึ่ง หลังจากที่พวกเขามองหน้ากันสัตว์ประหลาดตัวหนึ่งก็ลุกขึ้นและพูดกับเขาด้วยเสียงหนักแน่น เพราะคุณก้าวเข้ามาในดินแดนของเรา ถ้าคุณก้าวเข้าไปในดินแดนของคุณ คุณจะถูกโจมตีทำไม ทำไมนกที่บินอยู่บนท้องฟ้าไม่เห็นคุณโจมตี คินเฟงกล่าวพร้อมกับชี้ไปที่ท้องฟ้า สัตว์ประหลาดตัวอื่นไม่รู้ว่าจะตอบอย่างไร คุณมาทำอะไรที่นี่ สัตว์ประหลาดตัวหนึ่งลุกขึ้นยืน ด้วยน้ำเสียงมีความสงสัยเล็กน้อย สัตว์ประหลาดตัวอื่นๆก็มุ่งเป้าไปที่คินเฟงเช่นกัน ฉันเพิ่งผ่านไปมาและเห็นคุณเฝ้าอยู่ที่นี่ เลยอยากจะแวะมาถามว่าคุณกำลังทำอะไรอยู่ คินเฟงตอบอย่างว่างเปล่า คนอื่นบางคนลังเลในตอนแรกเมื่อพวกเขาได้ยินคำพูดของคินเฟงแต่แล้วพวกเขาก็พูดกันทีละคน เราจะบอกคุณได้ยังไง เจ้ามนุษย์น่ารังเกียจออกไปจากที่นี่เร็ว ถ้าคุณไม่ออกไปเราก็จะทำ เมื่อคินเฟงได้ยินสิ่งที่พวกเขาพูดเขาก็เยาะเย้ยและมีร่องรอยขององค์การเสียดสีแอร์วบขึ้นมาในดวงตาของเขา และพูดว่าฉันคิดว่าคุณลืมบทเรียนก่อนหน้านี้แล้ว แน่นอนว่าคนเหล่านั้นสัมผัสได้ถึงรัศมีคุกคามที่เล็ดลอดออกมาจากคินเฟง พวกเขาลังเลอีกครั้งและหลังจากคิดอยู่ครู่หนึ่งพวกเขาก็เริ่มถอยออกไปเช่นกัน สัตว์ประหลาดตัวหนึ่งออกมาด้วยสีหน้าไม่อดทนและพูดว่านี่เป็นธุรกิจของเราเองเราสามารถจัดการมันเองได้ คุณแน่ใจหรือว่าคุณสามารถจัดการกับมันได้ดี ฉันสามารถช่วยคุณจัดการกับสิ่งเหล่านั้นเมื่อฉันมีเวลา และรางวัลจะสูงหรือต่ำตามความยากของงาน คินเฟงพูดอย่างสบายๆเช่นกัน สัตว์ประหลาดตัวอื่นๆลังเลอยู่พักหนึ่งหลังจากได้ยินคำพูดของคินเฟงดูเหมือนว่าพวกเขาจะคิดถึงความเป็นไปได้ของสิ่งที่เขาพูด ชินเฟิงพูดสิ่งนี้เพื่อทดสอบพวกเขา เพื่อดูว่ามีภารกิจหรือไม่แต่เมื่อเห็นว่าพวกเขาเงียบลงเขาก็รู้สึกว่าการคาดเดาของเขาถูกต้อง สัตว์ประหลาดเหล่านั้นยังบอกอีกว่าพวกเขาหวังว่าคินเฟงจะอยู่ต่อ ชินเฟิงไม่ตอบแต่ถามตรงๆว่าพวกเขามีงานอะไร คนพวกนั้นพูดออกมาจริงๆ ปรากฏว่าพวกเขามีเข็มทิศอันล้ำค่ามาเมื่อนานมาแล้ว แต่พวกเขาศึกษามันมาเกือบครึ่งปีแล้ว และพวกเขาไม่รู้ว่าเข็มทิศมีไว้เพื่ออะไร ในตอนแรกพวกเขาคิดว่ามันเป็นเพียงสิ่งธรรมดามาก แต่จนกระทั่งมีแสงสว่างเจิดจ้าออกมาในคืนหนึ่ง พวกเขาก็คิดว่าสิ่งนี้อาจมีประโยชน์อย่างอื่น หากคุณสามารถช่วยเราถอดรหัสความลับของเข็มทิศนี้ได้ เราก็ยินดีที่จะให้รางวัลแก่คุณ สัตว์ประหลาดตัวหนึ่งแสดงความคิดของเขา มอนสเตอร์ที่อยู่รอบๆก็คิดว่าวิธีนี้ดี หากสิ่งนี้สามารถนำทางเราไปสู่การค้นหาสมบัติได้ เราก็หวังว่าคุณจะแบ่งปันสมบัตินั้นให้กับเราได้เท่าๆกันสุดท้ายแล้วเราก็ได้เข็มทิศก่อน สัตว์ประหลาดอีกตัวยังคงดำเนินต่อไป สัตว์ประหลาดหลายตัวส่งเสียงดังอีกครั้ง บทที่ 559 เข็มทิศล่าสมบัติ ติ้งฉันขอยอมรับภารกิจในตำนานระดับ SS การถอดรหัสเข็มทิศล่าสมบัติ คินเฟงคลิกอย่างรวดเร็วเพื่อยอมรับและเมื่อเห็นสัตว์ประหลาดบางตัวอยู่ตรงหน้าเขา พวกเขาก็ตกอยู่ในความเงียบราวกับว่าพวกเขากำลังคิดเรื่องอื่นอยู่ เขาหยิบเข็มทิศที่สัตว์ประหลาดส่งมาอย่างระมัดระวัง มองอย่างระมัดระวังและเห็นคุณลักษณะต่างๆบนนั้น เข็มทิศสมบัติ ระดับ สิ่งประดิษฐ์ ปัจจุบันแตกหัก คำอธิบาย ตำนานเข็มทิศนี้ได้มาจากนักผจญภัยผู้ยิ่งใหญ่ระหว่างการผจญภัย และสามารถระบุตำแหน่งของสมบัติได้อย่างแม่นยำ แต่ตอนนี้ได้รับความเสียหายแล้ว ชินเฟิงครุ่นคิดอยู่ครู่หนึ่งจากนั้นเริ่มตรวจสอบว่ามีการ์ดซ่อมอยู่ในกระเป๋าเป้สะพายหลังของเขาหรือไม่ แน่นอนว่ามันเป็นรายการซ่อม แต่ไม่นานเขาก็พบว่าเขาไม่ได้ซ่อมการ์ด นี่เป็นเรื่องที่น่าอายหากคุณไม่มีบัตรซ่อม คุณก็แค่ไปหาช่างฝีมือเพื่อปลอมและซ่อมแซมเท่านั้น ชินเฟิงคิดเกี่ยวกับสิ่งนี้ในใจ จากนั้นมองไปที่สัตว์ประหลาดที่จ้องมองเขาอย่างกระตือรือร้น และถามว่าคุณมีปรมาจารย์ช่างตีเหล็กที่นี่หรือไม่ เมื่อได้ยินคำถามของคินเฟงเหล่าสัตว์ประหลาดก็งงงันเช่นกัน สัตว์ประหลาดตัวหนึ่งพูดต่อ ช่างตีเหล็กคืออะไร แน่นอนว่าช่างตีเหล็กคือคนที่สามารถปลอมแปลงสิ่งของได้ คินเฟงจึงตอบกลับ แต่เธอไม่เห็นสัตว์ประหลาดเหล่านั้น แต่เธอแค่มองหน้ากันด้วยสายตาสับสนราวกับว่าพวกมันไม่แน่ใจ ฉันมันโง่มากสัตว์ประหลาดบางตัวไม่มีผู้เชี่ยวชาญการตีเหล็ก เมื่อคิดเช่นนั้นเขาเริ่มมองหาสิ่งของในกระเป๋าเป้สะพายหลัง และในที่สุดก็พบเตาหลอม หลังจากนั้นฉินเฟิงใช้ประโยชน์จากสถานการณ์และวางเตาหลอมลงบนพื้น เหล่าสัตว์ประหลาดรู้สึกประหลาดใจเล็กน้อยเมื่อเห็นฉากนี้ และต้องการเข้าใกล้มากขึ้น แต่รูโอซินมีใบหน้าที่มืดมนโดยมีดาบขนาดใหญ่อยู่ตรงหน้าเธอ หลังจากที่สัตว์ประหลาดเหล่านั้นเห็นรูซิน เขาไม่มีทางเลือกอื่นนอกจากต้องล่าถอย และฉินเฟิงใช้ประโยชน์จากสถานการณ์และเริ่มดำเนินการ เขาโยนแร่ทั้งหมดลงในเตาหลอมและยังเพิ่มวัสดุอ่อนอื่นๆที่จำเป็นสำหรับการตีในสัดส่วนที่กำหนด ในที่สุดมอนสเตอร์ที่อยู่รอบๆก็ตกใจและรีบถอยกลับไป แต่ฉินเฟิงเพียงแค่ยืนอยู่ข้างเตาและมองดูเข็มทิศที่โผล่ออกมาจากเตาด้วยความประหลาดใจ เข็มทิศได้รับการแก้ไขแล้ว ฉินเฟิงยังถือเข็มทิศไว้ในฝ่ามืออย่างระมัดระวัง เหล่าสัตว์ประหลาดก็มีความสุขมากเช่นกันเมื่อพวกเขาเห็นคินเฟงถือเข็มทิศแต่แล้วพวกเขาก็คิดถึงคำถามพวกเขาควรทำอย่างไรถ้าคินเฟงไม่เต็มใจที่จะคืนเข็มทิศ ตอนนี้พวกเขาพยายามต่อสู้กับคินเฟงแล้วแต่ผลลัพธ์สุดท้ายคือความล้มเหลวเท่านั้น แม้ว่าการโจมตีจะเกิดขึ้นอีกครั้งกระทันหัน แต่ก็กลัวว่าผลลัพธ์จะไม่เปลี่ยนแปลงมากนัก โดยไม่คาดคิดเข็มทิศก็ตกไปอยู่ในมือของคินเฟงในท้ายที่สุด เหล่าสัตว์ประหลาดรู้สึกหดหู่ใจมาก และพวกเขาก็เริ่มเสียใจที่ต้องมอบเข็มทิศให้กับคินเฟง ชินเฟิงมองดูพวกเขาอย่างสงสัยส่งเข็มทิศออกไปแล้วพูดกับพวกเขา ถ้าอย่างนั้นงานของฉันก็เสร็จเรียบร้อยเครื่องหมายตัวหนอน สัตว์ประหลาดตัวอื่นๆก็ประหลาดใจมากเมื่อเห็นคำพูดของคินเฟง พวกเขาคุยกันทีละคนและรับเข็มทิศจากคินเฟง สัตว์ประหลาดบางตัวยังถามคินเฟงว่าทำไมเขาถึงไม่มีเข็มทิศ เพราะฉันเป็นคนซื่อตรงมากกว่าฉันจึงไม่ชอบเอาของที่ไม่ใช่ของฉันไป ชินเฟิงกล่าวอย่างชอบธรรม สัตว์ประหลาดหลายตัวเชื่อเขาจริงๆและยกย่องเขาทีละตัว แต่สิ่งที่พวกเขาไม่รู้ก็คือถ้าคินเฟงไม่มอบเข็มทิศให้เขาจะไม่สามารถทำงานให้สำเร็จได้ และสิ่งนี้จะเข้าครอบครองภารกิจเสมอ เขาไม่ต้องการให้นึกถึงภารกิจตลอดเวลา หลังจากที่คนเหล่านั้นหยิบเข็มทิศแล้ว ชินเฟิงก็สังเกตเห็นว่างานของเขาเสร็จสิ้นแล้ว และหายใจเข้าลึกๆต้องห้าม เหล่าสัตว์ประหลาดคิดอยู่ครู่หนึ่งก่อนที่จะถามว่าคินเฟงวางแผนที่จะไปที่ไหนต่อไป ฉันจะไม่ทำอะไรอีกแล้วแค่เอาของของฉันไป เมื่อคินเฟงพูดเช่นนี้เขาก็ยกดาบยาวของเขาขึ้นมาแล้ว อะไร สัตว์ประหลาดตัวหนึ่งยังประหลาดใจมากกับการเปลี่ยนแปลงใบหน้าอย่างกระทันหันของคินเฟง อย่างไรก็ตามความเร็วโจมตีของคินเฟงนั้นเร็วกว่าที่เขาประหลาดใจและเขาก็เหวี่ยงดาบเพื่อฆ่าเขาภายในเสี้ยววินาที เมื่อเห็นสถานการณ์นี้มอนสเตอร์ที่อยู่รอบๆก็ได้แต่วิ่งหนีไป พวกเขาไม่ได้คาดหวังว่าคินเฟงจะดำเนินการอย่างกระทันหันและแน่นอนว่าพวกเขาไม่ได้คาดหวังว่าสิ่งที่คินเฟงพูดก่อนหน้านี้จะเป็นการโกหกพวกเขา อย่างไรก็ตามคินเฟงรีบวิ่งไปที่ด้านข้างของสัตว์ประหลาดหลายตัวในทันที และเมื่อเขาหยิบดาบยาวออกมาเขาก็ตัดหัวสัตว์ประหลาดเหล่านั้นด้วย หลังจากการต่อสู้อันดุเดือดมอนสเตอร์ทั้งหมดก็ล้มลง และคินเฟงยังได้นำวัสดุที่ปล่อยออกมาจากสัตว์ประหลาดที่เขาเคยฆ่ามาก่อน รูโอซินซึ่งอยู่ข้างๆเธอตกใจมากจนพูดไม่ออกเมื่อเห็นฉากนี้ แต่หลังจากนั้นเขาก็ฟื้นคืนสติได้อย่างรวดเร็ว ไปที่ด้านข้างของคินเฟงและตัดหัวสัตว์ประหลาดอีกตัวที่กำลังจะโจมตีอย่างรวดเร็ว เฉียนหวางเจ้า 10 นาทีต่อมา ไม่มีมอนสเตอร์ตัวใดที่อยู่รอบๆรอดมาได้ ชินเฟิงมองดูซากศพของสัตว์ประหลาดเหล่านั้นแล้วพูดว่า จริง ๆ แล้วฉันคิดว่าถ้าฉันไม่ยอมรับภารกิจ บางทีเรื่องแบบนี้อาจจะไม่เกิดขึ้น รูโอซินพูดไม่ออกเล็กน้อยไม่รู้ว่าจะตอบอย่างไร ทั้งสองออกจากที่เกิดเหตุอย่างรวดเร็ว หลังจากที่พวกเขาจากไป มีคนมาเพิ่มอีกและคนเหล่านั้นก็สำรวจที่เกิดเหตุ จากนั้นพวกเขาก็รายงานข่าวให้กัปตันทราบ ผู้คุมที่สวมชุดเกราะต่อสู้สีเงินสดใสมีดวงตาที่เฉียบคมกว่าเดิมและกล่าวว่า ผู้ที่สามารถฆ่าคนเหล่านี้ได้อาจมีความแข็งแกร่งที่อันตรายมาก ทุกคนควรอายุน้อยกว่า